ค่ะหลังจากที่เรา ต่อ พี วี ซี เสร็จแล้วนะคะ จะเรียกว่าเล็บทิปเนาะ หลังจากที่ต่อ พี วี ซี เสร็จแล้วเราก็จะเจีย ตรงนี้เขาเรียกว่ารอยเชื่อมนะคะ เจียรอยเชื่อมออกเพื่อจะให้เนียนไปกับเล็บจริงค่ะ เจียฝั่งไหนก่อนก็ได้นะคะ จะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ วางหัวเจียให้พอดีกับขอบเล็บ พี วี ซี นะคะ ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ แต่อย่าซ้ำ อย่าย้ำที่เดิม บ่อยเกินไป แล้วก็อย่าจี้นานเกินไป จะร้อนหน้าเล็บค่ะ
ค่ะ
หัวเจียแล้วก็เอียงให้มันพอดี เอียงให้พอดีกับเล็บแบบนี้ค่ะ อ่า หัวเจียตรงนี้ ไล่ลงให้พอดีกับขอบเล็บ ตรงนี้ที่เป็นรอยกาวแล้วก็ใช้หัวเจียเจียออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะเล็บทีหลังก็ได้ อันนี้คือ มาอย่างเดียวนะคะ มาอย่างเดียว เราไม่ลากอย่างนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้แสดงคือไว ก็คือมา มาอย่างเดียว เอาตรงนี้ออก ตรงนี้ เราก็เบี่ยง หัวเจียแบบนี้ได้ ทีนี้เราก็เอาความหนาของเล็บออก อ่าดูนะคะ เนี่ย พี วี ซี เขาจะมีความหนานะ เขาจะหนาแบบเนี้ย ความหนาเวลาเราต่อเล็บแล้วก็ให้มันประมาณนี้นะคะ จะไม่หนากว่านี้ เพราะว่าหลังจากเอ่อเราต่อเล็บเสร็จแล้วเราก็ต้องทาสีอีก แล้วก็มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ความหนาตรงปลายเนี่ยคือปล่อยไว้เลย แต่เราจะเติมอะคริลิกแค่ตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้ เจียให้เรียบนะคะ ไล่ไปเลย สายตาแล้วก็เล็งค่ะ ดูนะคะ มันจะเนียนแบบนี้ ถ้าเราไม่อยากใช้บัฟหรือไม่อยากใช้ตะไบแล้วก็ใช้เครื่องเจียได้เลยค่ะ แบบเจียให้เขาเนียน แล้วก็ปัดฝุ่นเช็คทรงก่อนนะคะ เอียงขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เราก็แงะกาวกับเล็บปลอมออกจากกันก่อน ตรงนี้ก็วางให้พอดีแบบนี้ เล็บตรงนี้ ตรงนี้ค่ะเราออก ดูนะคะ ตรงนี้ นิดนึงตรงนี้เอียงตรงปลายแบบนี้ค่ะ ข้างบนเราแทบไม่ต้องยุ่งกับมัน อ่า ตรงปลายแล้วก็ตะไบปลายให้ตรงอะคริลิกเราก็เปิดปากแผลให้เยอะนิดนึง เพื่อให้อะคริลิกเข้าไปซึมเข้าไปเกาะในเนื้อเล็บเพราะว่าถ้าเนียนมากเกินไปก็อะคริลิกก็หลุดร่อนไว ถ้ามันเยอะมันเยอะเกินไปแล้วก็แตะกระดาษทิชชู่ได้นะคะ แตะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ อย่าเพิ่งไปที่ขอบเล็บนะคะ เอาไว้ตรงกลางก่อนค่ะ พอมันก็จะหมดแล้วเราก็ค่อยเนี่ย คือย้ำมันด้วยนะ บาง บางคนน่ะ คือ เห็นว่าอันเนี้ย พอแตะปุ๊บมันซึมมันกระจายเข้าไปบนหน้าเล็บใช่ไหม แตะแค่เนี้ยพอละ มันยังไม่ซึมเลย เธอก็ต้องใช้ผู้กันอ่ะ คือแตะแตะเกลี่ยๆให้มันแบบซึม ย้ำให้มันซึมเข้าไปในเนื้อเล็บ ไม่ใช่ออกมาก็ เห็นว่าน้ำยามันกระจายออกมา พอ แค่นี้มันก็ไม่ติดนะ อันดับแรกเลย เราก็ วาง น้ำยานะคะ เอาน้ำยา ทาแบบนี้ก่อน เข้าไปตักอะคริลิกมา ก้อนไม่ต้องใหญ่มากค่ะ อันนี้จะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ถ้ารู้สึกว่า ผู้กันเรามัน อะคริลิกติดผู้กันเราก็ เช็ดผู้กันก่อนก็ได้ค่ะ เอาผู้กันมาล้างแล้วก็เช็ดผู้กันก่อน ตัวเนี้ยทำปลายให้เสร็จก่อนค่ะ คือ อันเนี้ยไม่ใช่ว่าจะเสร็จแล้วนะคะ เราต้องกดผู้กัน ให้อะคริลิกเขาแน่นค่ะ ไม่งั้นมันก็จะ หลุดล่อนไว เพราะอะคริลิกมันไม่ได้ซึมลงไปในเนื้อเล็บนะคะ เนื้ออะคริลิกยังไม่แน่น บางคนพอได้ทรงก็ไปละ แป๊บเดียวก็คือก็จบงานละ คืออันเนี้ยโอเค หลังจากนั้นเราก็ ไปต่อเลย อ่า มาด้านนี้ อ่า พอได้แบบนี้แล้วเราปาดค่ะ ปาดเบาๆ ไม่ต้องต่อเล็บหนามาก บางๆ อ่า พอได้แล้วปาด ตรงนี้ปาดเบาๆนะคะ ถ้าเหลวเกินไปก็ยังไม่ปาด เราก็กดถมให้เต็มก่อน แล้วเราก็ค่อยปาด ถ้าปาดอย่างเดียวมันจะมากองอยู่ปลายเล็บนะคะ ถ้าน้ำยาไหลลงมาตรงขอบเล็บก็เช็ดออกให้ ให้แห้ง ใส่น้ำยาให้ชุ่มก่อนนะ ค่ะ วางไปก้อนเล็กๆ ค่อยๆแตะลงไป เสร็จแล้วปาดค่ะ ค่ะ วางลงไป กดให้ชิดขอบนะคะ ให้บางที่สุด ไม่เอาหนานะ ค่ะ วางตรงนี้ ดันไปที่ขอบเล็บ อ่า เสร็จแล้วลากขึ้นด้านบน แล้วเราก็ดูว่ามีส่วนไหนที่มันขาด มันแหว่ง มัน ที่เราต้องเติมไหม แต่ส่วนมากสิ่งที่เราต้องเติมก็คือด้านบน เบาๆ แค่นี้ก็จะจบงาน หลังจากจบงานแล้วก็ เหมือนคนล้างพู่กัน เหมือนของอาจารย์พู่กันจะสะอาด เช็ด อย่าเช็ดแบบนี้นะคะ นี่ ดูข้างแบนเขา เช็ดกลับเช็ดแบบนี้ เสร็จแล้วพู่กันอะ เราค่อยมาแตะให้พู่กันเขา นี่ หลังจากล้างเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พู่กัน อุ้ย ค่ะ เห็นไหมตัวนี้ แทบจะไม่ต้องตะไบเลยก็จะเนียนเกิดกริบแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องต่อหนา ก็ต่อประมาณนี้ อ่ะ เคาะ ถ้าเราจะเคาะ ยังใช้ไม่ได้นะคะ เสียงแบบนี้ หนึบหนึบตึบตึบยังใช้ไม่ได้ ยังไม่แห้ง ตะไบไม่ได้ ถ้าเราตะไบปุ๊บ มันจะเหนียวออกเหมือนแบบ อ่า เหมือนยางพารา คือเหนียว เหมือนพลาสติกอะไรเงี้ย พอตะไบปุ๊บ มันก็จะติดตะไบออกไปเลย อะคริลิกนะคะ เนี่ย ปลายเล็บเสียงแบบนี้คือแห้ง หมาดๆเนี่ยกำลังแห้งค่ะ อันนี้ยังไม่แห้ง เพราะเราเพิ่งทำ ทีนี้อันนี้หนีบได้ไหม หนีบได้ เนี่ยประมาณเนี้ย หนีบได้เลย ถ้าอยากจะหนีบอีกนะ หนีบเพื่ออะไร เนี่ยให้ ขอบเล็บข้างๆเล็บอะ จมูกเล็บเขา ทำไมฮะ เขามีความเป็นโค้งลง เป็น C curve ตรงปลายอะได้ ได้ทรง แต่อีตรงเนี้ยมันบาน มันจะทำให้เล็บเราดูบาน แล้วก็หนีบค่ะ จะปล่อยได้ไหม ปล่อยได้ แต่ลูกค้าบางคนเจ็บนะคะ เราต้องจับอยู่ตลอด ทีนี้ พี วี ซี กับ กระดาษฟอร์มนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้ากระดาษฟอร์มอ่ะหนีบปุ๊บ แป๊บเดียวออกได้เลย แต่ พี วี ซี ของเขาแป๊บเดียวเขาจะคลายตัว เขาก็จะเด้งบานออกเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้น พี วี ซี แล้วก็ กดไว้นานนิดนึง เป็นไง ทรง ตอนแรกบานนะ ค่ะ ค่ะ ดูทรงนะคะ หลังจากที่เราต่อละ ก็จะเป็น ประมาณนี้ อ่า พอได้ทรงประมาณนี้ เคาะนะคะ อันนี้ แห้งละ พร้อมที่จะตะไบได้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ จับ มาเดิม จับสองข้าง ตะไบปลายเล็บก่อนค่ะ พอตะไบปลายเล็บปุ๊บ ให้เรามองดู เป็นไงคะ หนาไหม ขนาดใส่บางๆนะคะ มันก็จะเห็นความหนาแบบเนี้ย เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ก็ใช้ตะไบ ตะไบออก แล้วก็แงะ เผื่อมีอะคริลิกติดอยู่ แล้วก็แงะเลย เราจะ แบ่งเล็บเป็นสี่ส่วน ทุกครั้งเลย เราไม่จำเป็นต้องวาดนะ แต่เราให้กะเอา แบ่งเล็บเป็นสี่ส่วน ส่วนแรกที่อาจารย์ที่จะตะไบก็คือ ส่วนนี้ หนึ่ง สอง นี่ จะมาขอบเล็บก่อนก็ได้ หรือปลายเล็บ อ่า ตรงนี้เหลือไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตะไบ อ่า เราก็เอียง เอียงครึ่งเจียร์ แล้วก็ พลิก เอ๊ะ จับนิ้วลูกค้าให้เอียงแบบนี้ แล้วก็ หัวตะไบครึ่งเจียก็จะอยู่แบบนี้ อ่า ยาวมา นิ่งๆค่ะ ตรงนี้แทบจะไม่ต้องตะไบเยอะเลย อ่าตะไบส่วนนี้ให้เสร็จก่อน ส่วนที่หนึ่ง